Urinary System ระบบขับถ่ายปัสสาวะ หน้าที่ของระบบขับถ่ายปัสสาวะนะคะ จะขับของเสียออกจากร่างกาย รักษาสมดุลของร่างกาย และยังควบคุมความเข้มข้นของเลือด ควบคุมความเข้มข้นของเกลือแร่ แล้วก็รักษาสมดุล pH แล้วก็ยังสร้างและก็หลั่ง enteropepsin ก็คือจะช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง และยังสร้าง แล้วก็หลั่งเรนินที่ช่วยควบคุมความดันเลือดของเราค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น kidney ค่ะ kidney หรือว่าไตนะคะ ไตของเราจะมีอยู่หนึ่งคู่ค่ะ แล้วก็จะมีสีน้ำตาลแดงคล้ายกับเม็ดถั่ว จะวางอยู่ตรงกับกระดูกสันหลัง ที สิบสอง ถึง แอล สาม ค่ะ ไตด้านขวานะคะ จะอยู่ต่ำกว่าไตด้านซ้ายเล็กน้อย เพราะจะมีตับวางทับอยู่ด้านบน เหนือไตทั้งสองข้างนะคะ จะมีต่อมหมวกไตหรือ adrenal gland ค่ะ ลักษณะภายนอกของไตนะคะ จะมีอยู่สองด้านด้วยกันก็คือด้านนอกแล้วก็ด้านในค่ะ โดยมาในส่วนแรกนะคะก็คือขั้วไตหรือภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า hilum ค่ะ ขั้วไตนี่ก็คือส่วนที่ยื่นออกมาจาก ส่วนที่ยื่นออกมาจากไตค่ะ จะมีอยู่ สามเส้นด้วยกัน เส้นแรกนะคะ เราจะเรียกว่า renal artery สอง renal vein สาม renal pelvis ค่ะ ต่อไปมาในส่วนของเนื้อเยื่อของไตนะคะ ไตของเราเนี่ยจะถูกคลุมด้วยเนื้อเยื่อสามชั้นค่ะ อันแรกจะเป็น renal capsule หรือว่าถุงหุ้มไต อันนี้นะคะ ส่วนนี้จะอยู่ส่วนที่อยู่ชั้นในสุดเลยค่ะ จะทำหน้าที่ในการป้องกันการฉีกขาด แล้วก็การแพร่ของ เชื้อโรคที่จะมาสู่ไตค่ะ ชั้นที่สองจะเป็น adipose capsule หรือถุงไขมันค่ะ จะอยู่ในชั้นกลาง ทำหน้าที่ในการป้องกันการกระแทก และยึดไตให้อยู่ในช่องท้อง สาม จะเป็น renal fascia ค่ะ ชั้นนี้นะคะจะอยู่ชั้นนอกสุดเลยค่ะ จะทำหน้าที่ยึดไตให้ติดกับ posterior wall และเยื่อช่องท้อง โครงสร้างระดับเนื้อเยื่อนะคะ โครงสร้างระดับเนื้อเยื่อเนี่ยจะจะประกอบไปด้วย nephron แล้วก็ collecting duct ค่ะ เรามาดูในส่วนแรกนะคะ จะเป็น nephron ค่ะ หรือว่าหน่วยไตจะประกอบไปด้วย สอง ส่วนค่ะ จะได้แก่ renal capsule แล้วก็ renal tubule ค่ะ renal capsule เนี่ยจะอยู่ในชั้น cortex จะประกอบไปด้วย glomerulus แล้วก็ Bowman capsule ค่ะ เรามาดูในส่วนของ glomerulus ก่อนนะคะว่ามันคืออะไร glomerulus เนี่ยเป็นกลุ่มของ capillary ที่ขดตัวเป็นก้อนกลม เลือดจะเข้าสู่ glomerulus ทาง afferent artery และออกจาก glomerulus ทาง efferent artery Bowman capsule นะคะ มีลักษณะคล้ายกับถ้วยค่ะ หุ้มด้วย glomerulus ไว้ ประกอบไปด้วยผนังสองชั้น อันแรกจะได้แก่ parietal layer ก็คือชั้นนอก พวกนี้นะคะก็จะได้แก่พวก simple squamous epithelium ค่ะ แล้วก็ชั้นในจะเป็น visceral layer Bowman space นะคะ ก็คือช่องว่างระหว่าง parietal และ visceral ค่ะ จะทำหน้าที่ในการรับ filtration ค่ะ ส่วนของ renal tubule นะคะ renal tubule เนี่ยจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนค่ะ อันแรก proximal convoluted tubule หรือว่า พี ซี ที ค่ะ เรียกง่ายๆว่า พี ซี ที ค่ะ อันที่สองจะเป็น loop of Henle ค่ะ อันที่สามจะเป็น distal convoluted tubule ค่ะ หรือว่า ดี ซี ที ต่อไปเรามาดูในส่วนขององค์ประกอบย่อยของ renal tubule นะคะ อันแรกนะคะจะเป็น พี ซี ที ค่ะ จะอยู่ในชั้นของ cortex ค่ะ อยู่ต่อกับ urinary space จะเป็นชั้นที่เป็น simple cuboidal ค่ะ อันที่สองจะเป็น loop of Henle จะมีรูปร่างเป็นตัว U อยู่ในชั้นของ medulla อันที่สามจะเป็น ดี ซี ที ค่ะ จะอยู่ในชั้นของ cortex เริ่มต้นนะคะจะอยู่กับ vascular pole และสิ้นสุดจะอยู่ต่อกับ collecting duct ค่ะ จะเป็นพวก simple cuboidal ค่ะ อันนี้นะคะเราก็จบในส่วนของ nephron แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาในส่วนของ collecting duct ค่ะ โดย collecting duct เนี่ยนะคะ จะต่ออยู่กับพวก renal tubule ส่วนปลายค่ะ ก็คือจะต่อกับ ดี ซี ที ค่ะ โดยที่ collecting duct นะคะ ต่อกับ ดี ซี ที แล้วก็ไปต่อด้วย papillary duct ค่ะ โดย collecting duct นี้น่าจะเป็นพวก simple cuboidal ค่ะ แล้วก็ papillary duct นี้นะคะจะเป็น simple columnar ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น collecting duct ค่ะ collecting duct เนี้ยนะประกอบไปด้วย collecting duct แล้วก็ papillary duct ค่ะ โดย collecting duct เนี่ยจะต่ออยู่กับ ดี ซี ที ค่ะ แล้วก็ collecting duct จะเป็นพวก simple cuboidal ค่ะ แล้วก็ papillary duct เนี่ยจะเป็น simple columnar ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น filtration barrier ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวกรองของหน่วยไตค่ะ หลักๆนะคะจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนด้วยกันค่ะ อันแรกจะเป็น endothelial cell ของ capillary ใน glomerulus ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรูปร่างแบน ไซโตพลาสของเซลล์จะเป็นแผ่นบาง มีช่องเล็ก จะทำหน้าที่ในการกรองเม็ดเลือดแดงค่ะ ชั้นต่อไปนะคะจะเป็นชั้น basement membrane ค่ะ ชั้นนี้นะคะจะอยู่ระหว่าง endothelial cell แล้วก็ Pedicel ของ Podocyte ค่ะ จะทำหน้าที่ในการกรองโปรตีนค่ะ แล้วก็ชั้นสุดท้ายนะคะ จะเป็น Podocyte จะอยู่ที่ visceral layer ของ Bowman capsule ค่ะ โดยจะมีแขนงยื่นออกมามากมาย เรียกว่า Pedicel ช่องว่างระหว่าง pedicel นะคะ จะเรียกว่า filtration slit ซึ่งมีเยื่อบางๆมาปิด เรียกว่า filtration slit membrane ค่ะ ส่วนชั้นนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการกรองโปรตีนค่ะ เช่นเดียวกับ basement ค่ะ Juxtaglomerular apparatus นะคะ โครงสร้างที่อยู่ใกล้กับ glomerulus ค่ะ จะทำหน้าที่ในการควบคุมความดันเลือด และก็อัตราการกรองของไตค่ะ ประกอบไปด้วย สอง ส่วน อันแรกนะคะจะเป็น macula densa ค่ะ เป็นส่วนของ ดี ซี ที ค่ะ ส่วนนี้จะมีความไวต่อความเข้มข้นของโซเดียมค่ะ อันที่สองจะเป็น juxtaglomerular cell ค่ะ ส่วนนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการสร้าง renin enzyme ค่ะ หรือว่าเอนไซม์เรนินค่ะ เส้นเลือดนะคะ เส้นเลือดที่มาเลี้ยงไตนะคะ ไตของเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่มีเลือดเข้ามาเลี้ยงเป็นจำนวนมาก ถ้าเมื่อเทียบกับน้ำหนักของไตค่ะ ปริมาณเลือดที่เข้ามาเลี้ยงนะคะ จะมีปริมาณอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ลิตรทุกนาที ดังนั้นเลือดที่เข้ามาเลี้ยงในร่างกายนะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะถูกกรองในไตประมาณ หกสิบ ครั้งต่อชั่วโมง ต่อไปจะเป็นเส้นเลือดที่มาเลี้ยงในไตนะคะ เส้นเลือดที่มาเลี้ยงนะคะ จะเป็นระบบประสาทอัตโนมัติค่ะ จะควบคุมการไหลเวียนของเลือดภายในไต Ureter หรือท่อไตนะคะ มีความยาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร จาก renal pelvis ถึง urinary bladder หน้าที่ของท่อไตนะคะ เป็นทางเดินของน้ำปัสสาวะจากกรวยไตไปยังกระเพาะปัสสาวะ ผนังของ ureter นะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกัน อันแรกจะเป็นส่วนของ mucosa ค่ะ ที่สอง อันจะเป็น muscularis ค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็น adventitia ค่ะ Urinary bladder หรือกระเพาะปัสสาวะ จะเป็นผนังกล้ามเนื้อที่แข็งแรง มีขนาดและก็รูปร่างเปลี่ยนไปตามปริมาณน้ำปัสสาวะที่เก็บอยู่ภายในค่ะ สามารถจุได้ถึงประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย มิลลิลิตรค่ะ หากน้ำปัสสาวะมากนะคะ แรงดันในกระเพาะปัสสาวะจะเพิ่มขึ้น ผนังของ ureter นะคะ ส่วนปลายจะมาชิดกัน ป้องกันไม่ให้น้ำปัสสาวะไหลย้อนกลับไปยัง ureter ค่ะ โดยที่ เพศหญิงนะคะ กระเพาะปัสสาวะเนี่ยจะอยู่หน้าวาไจนาอยู่ใต้ยู uterus ค่ะ ส่วนเพศชายนะคะ กระเพาะปัสสาวะอยู่หน้า rectum ค่ะ ผนังกระเพาะปัสสาวะมี สาม ชั้นค่ะ อันแรกจะเป็น mucosa membrane ค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นพวก transitional epithelium ค่ะ เมื่อมีปัสสาวะอยู่เต็มนะคะ เยื่อบุผิวนะคะจะถูกยืดออกค่ะ เซลล์ชั้นบนจะแบนและจำนวนชั้นนะคะจะลดลงค่ะ ถัดมาจะเป็น muscularis externa นะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นพวก um, irregular organic smooth muscle ค่ะ จะเป็นกล้ามเนื้อเรียบค่ะ โดยจะประกอบไปด้วย สาม ชั้นค่ะ ก็คือชั้นใน ชั้นกลาง แล้วก็ชั้นนอกค่ะ โดยชั้นในนะคะจะเป็น longitudinal layer ค่ะ ชั้นกลางจะเป็น circular layer และชั้นนอกจะเป็น longitudinal layer ค่ะ สุดท้ายจะเป็น adventitia ค่ะ จะเป็นชั้นที่อยู่นอกสุดนะคะ เหมือนกับท่อไต ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อเกี่ยวพันหลวมๆ ส่วนใหญ่จะมีเส้นเลือดและก็ท่อน้ำเหลืองมาเลี้ยงค่ะ ส่วนของเส้นประสาทที่มาเลี้ยงกระเพาะปัสสาวะนะคะ จะเป็นเส้นประสาทอัตโนมัติ Urethra หรือท่อปัสสาวะนะคะ จะทำหน้าที่ในการนำปัสสาวะจากกระเพาะปัสสาวะออกสู่ภายนอก โดยผู้หญิงกับผู้ชายจะมีความแตกต่างกัน ท่อปัสสาวะในผู้ชายนะคะ จะมีความยาวกว่าผู้หญิง โดยผู้ชายจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ซีเอ็ม ค่ะ และผู้หญิงจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่ ซีเอ็ม ค่ะ Composition of urine นะคะ องค์ประกอบของน้ำปัสสาวะ ไตจะขับปัสสาวะวันละ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตร จะมีความเป็น พี เอช อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด องค์ประกอบก็จะได้แก่พวกน้ำ เกลือแร่ แล้วก็ของเสียค่ะ และสิ่งที่ไม่ควรพบในปัสสาวะนะคะ ก็จะได้แก่พวกกลูโคส อะมิโนโปรตีน หรือว่าเซลล์เม็ดเลือด คีโตน อะไรพวกนี้นะคะ ถ้าหากพบเจอนะคะ ก็สามารถสันนิษฐานได้ว่า เราอาจจะเกิดโรคอะไรสักอย่างค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นตัวสรุปว่าเลือดนำมากรองที่โกลเมอรูลัสเนี่ย สิ่งที่กรองผ่านเนี่ย เมื่อเข้าสู่ พี ซี ที ผ่านอะไรบ้าง อันแรกนะคะ จุดเริ่มต้นเลยค่ะ จะเริ่มจาก Loop of Henle ไปยัง ดี ซี ที ไปยัง Collecting Duct แล้วก็ Papillary Duct แล้วก็ Minor Major แล้วก็ Renal Pelvis แล้วก็ Uterine แล้วก็ Urinary Bladder และออกไปยัง Urethra ค่ะ